ม่องน้อย VIP สุดพรีเมียมวันนี้กับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาวเพจกฤษดาค่ะวันนี้นะคะพี่ขวัญมาพร้อมกับรถตู้ตัว จี แอล นะคะโม่งน้อย จี แอล นะคะแต่บอกเลยว่าภายในแต่งเต็มเต็มนะคะเพิ่งเข้าไม่ถึงสองชั่วโมงเพิ่งเข้าไม่ถึงสองชั่วโมงมาเห็นพร้อมๆกันเพราะว่า จอดปุ๊บเครื่องร้อนๆปั๊บ จอดปุ๊บเครื่องร้อนๆปั๊บนะคะลูกค้าขาร้อนแค่ไหนมาจับดูกับพี่ขวัญเลยแม้แต่ข้างในลูกค้ากับพี่ขวัญเห็นพร้อมกัน ลูกค้ากับพี่ขวัญเห็นพร้อมกันเพราะคันนี้บอกเลยเจ้าของไม่ได้อยากจะขายเสียดายรถมาก คุณกับพี่ขวัญ กับลูกค้าในไลฟ์สดเห็นพร้อมกันค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะเพราะว่า จี แอล หายจริงคุณลูกค้าขาตัว จี แอล หายากจริงๆนะคะแล้วก็ตอนนี้บอกเลยนะ สุดๆค่ะสุดๆกับพี่ขวัญบอกว่าไม่ค่อยเห็นจะแต่งอย่างนี้มาก่อนเลยถ้าใดที่มองหา จี แอล อยู่นะคะตอนนี้พี่ขวัญมี จี แอล อยู่ตรงหน้าเลยปี สองพันห้า เครื่องใครเรียกร้อง สองพันห้า จ๊ะ สองพันห้า วันนี้มาจอดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเครื่อง สองพันห้า เกียร์ใครเรียกร้องโม่งน้อยเกียร์ออโต้บ้าง ใครเรียกร้องโม่งน้อยเกียร์ออโต้บ้างยกมือขึ้นเลยค่ะรับรองว่าไม่มียกเว้นคันนี้แหละในในกฤษฎากู๊ดคาร์ใครโทรหาพี่ขวัญแล้วอยากได้โม่งน้อยเกียร์ออโต้บ้างจ๊ะคันแรกที่พี่ขวัญจะพาดูเลยวันนี้เลยนะคะคันนี้เลยนะคะปี สองพันห้า สีบรอนซ์ตัว จี แอล ค่ะแถม เกียร์ออโต้ ออปชั่นเต็มเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะคะว่าได้อะไรบ้างนะคะคันนี้นะคะเครื่อง สองพันห้า ไม่ได้ล้างเลยนะบอกแล้วว่าเพิ่งมาอุ่นๆเลยนะ อุ่นๆพร้อมกันกับพี่ขวัญเลยนะคะ อุ่นๆพร้อมกันครับคือพี่ขวัญบานประตูติดเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลายเคปล่า
เคปล่าเพื่อกันรอยไม่ให้มีลงมีรอยอ่ะคุณไม่ชอบคุณก็ไปเอาออกใส่อย่างที่คุณต้องการหรือจะเอาบานประตูเดิมก็แล้วแต่คุณนะคะสวยงามแล้วก็ชุดเสียงนะคะเบาะหนังนะคะตรงกลางก็ยังติดเทปล่าอีกอ่ะน้องโนะดูดินะคะซูมไปที่เกียร์ให้พี่ขวัญหน่อย เกียร์ออโต้นะจ๊ะคันนี้ผู้หญิงขับได้สะดวกสบายมากๆสะดวกสบายมากๆนะคะเดี๋ยวขอ นี้นะคะ พี่ขวัญว่าไม่พอโอ้โห ดูเท่มากหัว ที่เหยียบเกียร์ก็เท่มากค่ะลูกค้า นะคะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะวันนี้ กับรถตู้โม่งน้อยนะคะลูกค้า กับรถตู้โม่งน้อยนะคะ ไมล์แสนหกค่ะ ลูกค้าขาเลขไมล์แสนหกนะคะปีสองพันห้านะคะรถบ้านนะคะคันนี้นะซื้อสดได้นะคะซื้อสดได้นะคะ ขึ้นเลยนะคะ เกียร์ออโต้โม่งน้อยค่ะ เครื่อง สองพันห้า เกียร์ออโต้ confirm เครื่องเสียงนะคะได้เลยนะคะ แอร์เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตนะคะต้องเปิด
ใช่ กดนั้นทุกอันเลย กดทุกช่องให้เปิดไฟ
กดก่อนนะคะ
เปิดหมดเออ
อ่า เปิดไฟหลังนะคะ ไฟตัวนี้นะคะจะไม่แยตานะคะ ลูกค้าขาเป็นไฟนวลๆนะคะ ออกแบบ สบายๆนะคะ ออกแบบแบบสบายๆจัดได้ค่ะ
ปีศูนย์ห้าจัดได้อยู่ไหมคะ
ลูกค้าขา จัดได้ค่ะ ลูกค้า นี่เครื่องเสียงมาเยอะนะคะ ลูกค้า ลูกค้า คุณไม่ต้องมองว่าอะไรเป็นอะไรหรอก เอา
ซื้อสลดรถได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มาหาพี่ขวัญเลยค่ะ คุณลูกค้าเอาแค่เกียร์ก่อน โม่งน้อยเอาแค่เกียร์ก่อน คันนี้ลูกค้าเจ้าของเดิมนะคะ เป็นผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการอะไรกรมอุตุอะน้องนุ ผู้อำนวยการกรมอุตุ
อ่า
อดีตผู้ผู้อำนวยการนะคะท่านขับเอง เปลี่ยนเกียร์มาลูกแกบอกพี่
เงินออกรถจักบาท
เอ่อคันนี้ใช้เยอะหน่อยนะ คุณใช้ของดีใช้เงินหน่อยนะ คันนี้ สบายนะคะ ลูกเกียร์ลูกใหม่นะ เปลี่ยนลูกเกียร์ลูกใหม่มา ชุดเครื่องเสียงเอ่ยนะคะ ออปชั่นเต็มมาเต็มเลยค่ะ ลูกค้านะ เครื่องทรงเครื่องเสียงนะคะ ถ้าเล่นไม่แล้วไม่เสียอ่าไม่ไม่อันนี้ อยากเล่นให้ฟัง อยากทำให้ฟังเลขไมล์แสนหกน้องนุศูนย์ห้าเลขไมล์แสนหก แล้วที่นั่งคุณลูกค้าขา คุณที่นั่ง เออนี่มีคนนั่งหน้ากับเราใช่ไหม สวยงามเจ้าของเดิมทำมาสวยงามน่านั่งสะดวกสบาย
อายุงานสี่ไอ้สี่เดือนออกได้ไหมจ๊ะ
ออกได้เจ้านะคะ ออกสามอันเลยนะคะ แอบเล่นกระจกนิดนึง จี แอล ต้องเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะคะ
อยากเห็นตอนเปิดไฟเต็มครับ
นี่เลยนะคะ อ่ะ นี่ตัว จี แอล นะคะ พี่ขวัญบอกนิดนึงนะ
กดทีเดียวก็ลงแล้ว
นี่ นี่คือตัว จี แอล แท้ก็ต้องมีกระจกไฟฟ้าอย่างนี้เลย
ทีเดียว
นะคะ นี่ค่ะ ด้านนู้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ขับสบายนะ
ด้านไหนด้านนี้อ่ะ
ขับสบายมากๆเลย โอ้โห น้องนุ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลขไมล์บอกแล้วนะ ปีศูนย์ห้าเครื่อง สองพันห้า ประหยัดน้ำมัน เลขไมล์แสนหกแต่งวีเต็มอ๋อไปดูด้านหลังกันมา
ยี่สิบแปดคนดู
นี่ นี่ดูซะก่อน ดูซะก่อน
เปิด ปิดให้หน่อย
โอ้โห ไฮโซสด ไม่ต้องใช้รีโมทตรงที่พี่ลองเมื่อกี้นะ เหมือนเวนจูรี่เลย เหมือนเวนจูรี่ มา
คล่องตัวกว่า
โอ้โหสะดวกไหม
คล่องตัวกว่า
อ๋อ ก็คือมีปิดเปิดอ่อประตูสไลด์ไฟฟ้าตรงมุมขวามือของเรานะคะก็ไม่ต้องไม่ต้องลงรถไปเปิดไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเอ๊ะกระจกมีอะไรพิเศษนะ
อ๋อซูม
ผู้ชายคนนี้บอกเลยนะ ผู้อำนวยการคนนี้นะอดีตผู้อำนวยการคนนี้เขาจะมีความเป็นพิเศษพิเศษของตัวเขาเฮ้ย
ใช้หนวดกุ้ง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องนุ กล้องชัดมากกระจกชัดมาก น้องนุดู
เขาแค่รัด เขาแค่รัดไว้เฉย
เออ อันนี้อันนี้เหมือนกับว่าซื้อมาตั้งหากนะคุณลูกค้าไม่ใช้คุณลูกค้าก็ใช้ตรงนี้ <laughs> ใช้เดิมๆได้แต่แต่จะบอกว่า ฉันส่องแล้วฉันสวยอ่ะเออ จะนี่คือมาเดิมๆจากลูกค้าเลยค่ะลูกค้านะคะ โอ้โหออโต้พัทน่าจะได้ของแถมอะไรมาแกอาจจะเอามาใส่ไว้สวยนะ
ๆอย่างเบอร์
เออสวยนะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้เพราะว่ามันมีอันนี้อยู่แล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันแอร์เย็นเจี๊ยบลูกค้าค่ะแอร์เย็นเจี๊ยบอืม
อ๋อมันหัก มันหักนี่ว่า
แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะเดี๋ยวขอแชร์หน่อยได้ไหมน้องนุ๊ก เอ่อ ถ่ายก่อนได้ไหมพี่ขวัญขอแชร์ให้ตัวเองนิดนึง
ใช่แล้วครับแล้วผมไปดูข้างหลัง
ได้ คันนี้นะคะลูกค้าขาจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้เออมาเลย จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้พี่ขวัญ จัดให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยหรือว่าใครจะต่อรองซื้อสดวันนี้เลยนะเฉพาะวันนี้นะเดี๋ยวพี่ขวัญโอนเข้าบริษัทบัญชีแวตแล้วนะ วันนี้ ได้นะคะลูกค้า วันนี้อยู่กับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้กับเอ่อ อ่า จี เอ ตัวเองนิด วันนี้โม่งน้อยค่ะลูกค้าค่ะโม่งน้อย VIP เต็มเต็มนะ โม่งน้อย VIP เต็ม เดี๋ยวขอแชร์ตัวเองนิดนึงฝากแชร์คนละแชร์ได้ที่รัก ฝากแชร์ให้หน่อยค่ะ โอ้ มาทัน ค่ะ ยากมากนะคะ อ๋อ เดี๋ยวพี่ดูต่อนะคะพี่ขวัญขอแชร์ก่อนนะ
อ๋อไอ้ที่พัก มันคือ ที่วัน ช่วงสงกรานต์ของรถตู้ไง
เดี๋ยวพี่ขวัญยังหากลุ่มรถตู้ไม่ถูก แป๊บหนึ่งนะคะ ฝากแชร์รถตู้หน่อยนะจ๊ะจองมาเลย ได้นะจ๊ะแต่ขอลูกค้าดีๆนะซื้อสดได้เลยค่ะใช้งานต่อได้เลยค่ะ นะคะ
พี่ขวัญ
จ๋า
พี่ขวัญต้องอยู่ใกล้ๆผมเพราะว่าถ้าอยู่ไกลนี่มันเสียงจะขาด
มันเป็นไร เสียงขาดใช่ไหม
เพราะว่าพี่ใช้ไมค์เล็กไง
อ๋อได้ได้พี่ขวัญหากลุ่มรถตู้ไม่เจอจะแชร์รถตู้แฟนคลับพี่ขวัญจะต้องเห็น
แต่
แฟนคลับพี่ขวัญจะต้องเห็น อ๋ออ๋อ แชร์ไปแล้วอย่าอย่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าครบแล้วนะ เดี๋ยวไปดูสำคัญคืออันนี้นะ คุณแต่งแบบนี้นะคุณได้เกียร์ออโต้นะคุณได้เลขไมล์แสนหกนะแล้วรถสวยค่ะไปต่อค่ะ ดูว่าด้านหลัง อีกโอ้โห VIP ค่ะลูกค้าขานะคะ VIP มากๆเลยเดี๋ยวมาดูกัน ผู้ใหญ่ท่านเนี้ยอะไรไว้บ้าง พื้นเรียบร้อยปูพื้นเรียบร้อย แอมพาวเวอร์ครบนี่อะไรเอ่ย มันต้องมีที่มาที่ไปสิ
กดขึ้น กดค้างไว้นั่นแหละเออ
อ๋อ ว้าวของเล่นเลย โอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนนะคะตอนแรกนึกว่าเป็นทีวีสไลด์
อันนี้ อันนี้แค่เอาขึ้นลงแต่ฝั่งซ้ายนี่เป็นเปิดปิด
โอ้โหไม่อันเนี้ยตอนแรกพี่ขวัญคิดว่าเป็นทีวีสไลด์อันนี้เป็นแบบเอาเอาแบบแบบแล้วเป็นกว้างนะคะลูกค้าเหลือกว้างนะคะลูกค้า สุดยอดค่ะแล้วไฟดูสิสวายเลย นะคะ ดูค่ะโอ้โห นี่อ่ะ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  นี่สวยงามนะคะแอร์เออช่องแอร์สวยหมดค่ะลูกค้า ลำโพงลำโพงนะคะนั่งได้กี่ที่นั่งหนึ่ง สามนะคะ สี่ห้าหกหกที่นั่งนะเจ็ดแปดเก้าเก้าที่นั่งรวมด้านหน้านะคะถ้าไม่เออบาทค่ะเก้าที่นั่งนะคะคันนี้นะบรรจุได้ถึงเก้าที่นั่งแต่ถ้าเด็กๆก็สบายนะน้องนุ เด็กๆตัวเล็กๆก็สบายเลยนะคะเดี๋ยวมาดูอีกว่าท่านซ่อนอะไรไว้อีกนะ
เด็กที่ว่านี่ไม่ถึงเด็กเล็กหรือว่าเด็กผู้หญิง
อ๋อถ้าเด็กผู้หญิงคาดว่าเอาไปแค่คนสองคนนะไม่น่าจะเอาเยอะนะ <laughs> ดีมีทีวีสไลด์ตรงนี้แล้วนะ
กดลงได้พี่กดลงค้างเลยกดไลค์กดค้างไว้อ่า
นี่นะคะ สวยงามนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญกำลังมองนะคะแล้วก็ที่จริงเนี่ยรีโมทนะเอารีโมทมากดตรงนี้ด้วย เมื่อกี้พี่ขวัญปิดเปิดโดย ฝั่งคนขับนะคะอัตโนมัตินะ สามารถลงรถแล้วปิดเปิดด้วยรีโมทได้อีกเดี๋ยวพี่ขวัญ ไม่สบายสลันพร เดี๋ยว กุญแจสองดอกเลยนะคันนี้นะคะ สองพันห้าร้อย กุญแจสองดอกนะ รีโมทนะคะปิดเปิดเดี๋ยวมาดูกันว่า ท่านใส่อะไรออปชั่นอะไรมาอีกอ่ะ นี่นะคะ กดเลยปิดเบาๆ ดูดแล้วสไลด์ไฟฟ้าด้วยดูดด้วยคราวนี้พี่ขวัญจะเปิดออกนะ นี่ นี่เลย สวยค่ะลูกค้าค่ะอ่านะคะแล้วก็เวลาขึ้นลงเฮ้ยน้องนุดูดิ เก๋มาก เขาใส่ใจนะเนี่ย นี่น้องนุดูขึ้นไปซูมดู สวยงามนะคะเบาะหลังเบาะหน้านะคะ ค่ะ ออปชั่น ได้เยอะ ได้เต็มมาก ก็ ไว้ใช้สอยก็เยอะค่ะ อันนี้โอ้สรุปรวม เครื่อง สองพันห้าร้อย เปลี่ยนเกียร์ออโต้นะคะแอร์ไมโครบัสประตู สไลด์ไฟฟ้าสั่งการโดยคนขับ หรือ เปิดปิดเปิดได้อัตโนมัตินะคะแล้วก็มาด้านหลังนะคะตัว จี แอล ตรงตัวนะคะลูกค้าขา ออกป้ายแดงก็ล้านก็ วันนี้มาอยู่กับพี่ขวัญนะมีกล้องหลังนะ มีกล้องมีกล้องหลังด้วยนะคะ มาด้านหลังนะคะลูกค้าขานี่ตู้แอร์ไมโครบัสนะคะจะต้องเพิ่มตู้ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะนะ แล้วก็น้องนุดูมีรางด้วย ดึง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 ได้ถ้ารางเงี้ยคือดึงเลื่อนได้เลยนะคะลูกค้า แต่เดี๋ยวดูก่อนนะ เอ๊ะอ่าเป็นไงสบายเลยนะคะตรงนู้นก็จะกว้างไงคราวนี้ นอนสบายเลยเดี๋ยวพี่ขวัญดูนะคะว่าจะเอนให้ไหนนะ ค่อนข้างค่อนข้างไฮโซนะคะ ค่อนค่อนข้างนี่แยกเบาะให้ด้วย แยกที่นั่งให้ด้วย
ออกยากไหมครับ
นี่นะคะลูกค้าขาโอ้โห เครื่อง สองพันห้าร้อย สีบอล เบาะ VIP เบาะด้านหลังเป็นรางดึงได้ยืดยืดหยุ่นการใช้พื้นที่ได้ถ้าคุณอยากใส่ของตรงนี้เยอะๆคุณก็ดันเบาะไป หน้านะคะแอร์ไมโครบัสนะคะเกียร์ออโต้เครื่องเสียงนะคะ ทีวีสไลด์อุ้ยครบอ่ะเยอะอ่ะ นี่รถลดราคาเท่าไหร่ โอ้โห คุณลูกค้าขา คุณลูกค้าขารีบรีบค่ะ รีบรีบค่ะรีบรีบค่ะนะคะลูกค้าขารีบรีบนะคะ นี้บอกเลยว่าไม่มีในท้องตลาดแล้วก็พี่ขวัญเพิ่งได้มาสองชั่วโมงสองชั่วโมงท่านใดที่เข้ามาไม่ทันคะ เข้ามาไม่ทันคะอยาก เพิ่มเมื่อกี้พี่ขวัญพาดูแล้วเครื่อง สองพันห้าร้อย เล่มพร้อมชุดโอนพร้อมเกียร์ออโต้ ไม่แสนหกนะคะทีวีใครมาไม่ทันจะให้เปิดตรงไหนให้ดูบอกนะ อ่า อ๋อฮะ มาก่อน มาดูก่อนนะ พี่ขวัญให้ดูเกียร์ไปยัง นี่นะคะ ไฟฟ้านะคะระบบไฟฟ้านะลูกค้านะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามแสนแปดหมื่นพันบาทค่ะนะคะอ่ามาต่อนะคะเกียร์ออโต้คุณลูกค้าย้ำทำไมพี่ขวัญย้ำจังคุณรู้ไหมเดี๋ยวนี้ซื้อตู้ทึบพี่ขวัญต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้หมดเลยจนช่างที่ อยุธยาช่างสามโคกบอกว่าไม่ต้องมาอย่าเพิ่งมาได้ไหมทำไม่ทัน นี่คุณซื้อไป คันนี้คุณซื้อไปอ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะคันนี้นะคะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุ้มมากๆเลยนะคะสองแสนเอ้ย ปีสองพันห้านะคะเลขไมล์แสนหกก็หา เดิมๆสวยๆแบบนี้ลูกค้าเดิมๆสวยๆเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะทีวงทีวีนะคะคุณเอาไปใช้งาน จัดเต็มแบบนี้ พิเศษนะคะ ศูนย์ แปด หกค่ะสามหนึ่งห้า ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดวันนี้พี่ขวัญให้นี้ ใครที่สนใจด่วนโทรค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้าแล้วศูนย์ สาม แล้วก็พี่ขวัญ สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดวันนี้ไปด้วยนะกับ VIP เต็ม
อันนี้ราคาสามเก้าเก้านะ
สามเก้าเก้าใช่ไหมคะอาลงไปสามเก้าเก้านะคะตอนนี้บอกแล้วว่าเข้าสองชั่วโมงนะสองชั่วโมงนะคะขอเปลี่ยนคำพูดเลยนะคะเพราะพี่ขวัญบอกแล้วว่ารถเข้าใหม่จริงๆนะคะเป็น เก้านะคะลูก จัดไป สดจัดไฟแนนซ์ได้จัดมาค่ะนะโอเคค่ะ นี้ ก่อนนะคะทุกคนค่ะ ได้ก่อนนะ มาก่อนได้ก่อนนะ มาช้าก็อดเดิมเพราะว่าหนึ่งปีสองพันห้าสองเอาแท้สามเกียร์เปลี่ยนมาแล้วเป็น
ที่มันบังรูมันเลยขาดขาดหาย
อ๋อ
สถิตอยู่ในผม
อ่านะคะ เปิดประตูไฟฟ้าทั้ง คนขับและรีโมทนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังก็เป็น VIP ดึงรางเลื่อนได้ แล้วก็แอร์ไมโครบัสอีก โอ้โห มันเยอะ เอาเหอะ เอาเท่าไหร่ก็เอาเหอะ คุ้มค่าแล้วค่ะ ลูกค้าค่ะ คุ้มค่าแล้วค่ะ ขนาดปี สองพันห้า แต่งน้อยกว่านี้ที่อื่นยังขาย สี่แสนห้าหมื่น เลย สวัสดีค่ะ
ครับ